One News ตรงไปตรงมา
ชะตากรรมของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนั้นขึ้นอยู่กับผลการสอบสวนของคณะกรรมการที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่งตั้งขึ้นมานะครับ เพราะหากมีผลออกมาเช่นไร ก็จะนำไปสู่การตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดอีกหลายข้อหาและอีกหลายหน่วยงานด้วยนะครับ เราจะติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสุชาติกุลบุษราคำครับ
ชะตากรรมนับจากนี้ของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง อดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล นักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่น 30 ขึ้นอยู่กับรุ่นน้องอย่างพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโน ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 นักเรียนนายร้อยรุ่น 31 อย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้น แม้อัยการญี่ปุ่นจะสั่งไม่ฟ้องพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ถือเป็นการสิ้นสุดคดีในต่างแดน ทว่าการพกพาอาวุธปืนผ่านสนามบินสุวรรณภูมิ ขึ้นเครื่องสายการบินไทยไปถึงญี่ปุ่น ก็ถือว่าความผิดสำเร็จแล้ว เพียงแต่ต้องดูว่ามีเจตนาหรือไม่ แต่ดูเหมือนหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวน จะมีแนวทางพิจารณาอยู่แล้วในประเด็นนี้ เมื่อดูจากถ้อยแถลงเมื่อบ่ายวันนี้ที่ว่า หากพลตำรวจโทคำรณวิทย์โหลดปืนไว้ใต้ห้องสัมภาระ ก็ถือได้ว่าไม่ได้พกพาอาวุธขึ้นเครื่อง ระหว่างที่อัยการญี่ปุ่นกำลังหาข้อสรุปว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ออกมายืนยันเสียงแข็งขันว่าจะเอาผิดพลตำรวจโทคำรณวิทย์ตามความผิดพรบเดินอากาศ เมื่อข้อมูลประจักษ์ชัดว่านำอาวุธออกนอกประเทศ แต่วันนี้การกลับเป็นว่าขึ้นอยู่กับผลการสอบสวนของตำรวจชุดพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโน ประเด็นนี้กลายเป็นข้อถกเถียงในสังคม สุริยะใสกตศิลา อดีตแกนนำพันธมิตร ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กกระตุ้นให้ผู้บังคับใช้กฎหมาย ต้องดำเนินการอย่างจริงจัง ไม่เช่นนั้นอาจมีความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา 157 ในขณะที่พลตำรวจเอกอชิรวิทย์สุวรรณเภสัชอาจารย์พิเศษประจำหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต ยืนยันว่าการดำเนินคดีกับบิ๊กตำรวจเป็นไปไม่ได้ เพราะไม่ได้ทำผิดในประเทศไทย ถึงแม้จะพิสูจน์ได้ว่าพลตำรวจโทคำรณวิทย์นำปืนออกไปจากประเทศไทยจริง แต่ก็เป็นการนำไปไว้ใต้ท้องเครื่องบิน จะกล่าวหาเจ้าหน้าที่ละเว้นตามมาตรา 157 ไม่ได้ สอดคล้องกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่มองว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร และทางการไทยยังไม่มีหลักฐานเอาผิด เรื่องนี้จึงกลายเป็นสิ่งท้าทายสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่ามกลางวิกฤตศรัทธาที่ถดถอย และกระแสปฏิรูปตำรวจ รวมทั้งคำถามที่ว่าหากเป็นตาสีตาสายายมียายมาแล้ว ผลที่ออกมาจะแตกต่างกันหรือไม่
One News ตรงไปตรงมา